เรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอพรานป่าอาคม แสงสุดท้ายของวันกำลังจะหมดลงเสียงนกร้องและเสียงแมลงก้องไปทั่วทั้งผืนป่าทึบพรานถิ่นชายวัยย่างสามสิบเศษกำลังง่วนอยู่กับการแล่เนื้อหมูป่าอยู่ที่ริมลำธารหลังจากที่ล้มมันได้ที่ดงไผ่ซึ่งในขณะนั้นหมูโทนตัวนี้มันกำลังกัดกินหน่อไม้อย่างสบายใจก็ถูกพรานถิ่นปลิดชีพด้วยกระสุนลูกโดดของปืนลูกซองเดียวหลายวันแล้วที่เขาเดินทางเพื่อจะไปยังหมู่บ้านดอนยางเพื่อตามหาเพื่อนที่หายตัวไปหลังจากได้รับข่าวล่าสุดว่าเพื่อนของเขาเดินทางไปที่นั่นระหว่างที่แล่เนื้อหมูป่าไปนั้นสายตาของเขาก็กวาดมองไปรอบๆประสาทพรานก็คอยจับสังเกตสิ่งที่ผิดปกติเนื่องจากว่าก่อนที่เขาจะมายังป่าลึกตรงนี้เขาได้พบเจอกับพรานกลุ่มหนึ่งและได้ฟังเรื่องราวประหลาดจากพรานกลุ่มนั้นว่าหมู่บ้านในป่าลึกหมู่บ้านหนึ่งได้เกิดเรื่องประหลาดขึ้นชาวบ้านที่นั่นกลายเป็นผีดิบผีหาออกอาละวาดอย่างไม่ทราบสาเหตุแต่เรื่องนี้ข้อเท็จจริงประการใดนั้นก็ไม่มีความแน่ชัดแต่การอยู่กลางป่าเช่นนี้ก็ต้องรับฟังและระวังตัวเป็นการดีที่สุดไม่ช้าไม่นานหลังจากที่แล่เนื้อหมูป่าเสร็จกองไฟที่มีควันลอยกลุ่นก็สว่างโร่ขึ้นอีกครั้งหลังจากที่พรานถิ่นทิ้งท่อนฟืนขนาดเท่าลำแข้งเข้าไปในกองไฟพร้อมๆกับเขี่ยถ่านไฟออกมาอีกด้านจากนั้นก็นำเนื้อหมูป่าที่ทาเกลือแล้วเสียบไม้มาย่างเช่นเดียวกันกับกระบอกไม้ไผ่ที่บรรจุข้าวถูกไฟเผาจนเสียงดังปุดๆอึดใจใหญ่ต่อมานั้นกลิ่นหอมของข้าวและเนื้อย่างก็ส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณมันชวนให้น้ำลายสอยิ่งนัก แต่ทว่าอีกด้านหนึ่งของราวป่าทางด้านหลังเหนือจุดที่เขาตั้งแคมป์ไปไม่เกินสิบเมตรนั้นมีร่างร่างหนึ่งกำลังจ้องมองดูทุกกิริยาที่พรานถิ่นกำลังกระทำอยู่ซึ่งในตอนนั้นพรานหนุ่มผู้เจนไพรเองก็รับรู้ได้ถึงสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องมองมาที่เขานั่นเองเขาจึงคว้าปืนลูกซองและทำท่าจะเดินลงไปที่ริมลำธารเพื่อแกล้งว่ากำลังจะลงไปเก็บผักแต่ก่อนที่เขาจะเดินลัดเลียบลำธารหลบแนวพงหญ้าสูงเพื่อแอบสังเกตหลังจากที่พรานถิ่นหลบเข้าหลังพงหญ้าสูงที่ริมลำธารแล้วเขารออยู่ประมาณอึดใจใหญ่ทีเดียวเจ้าของสายตาที่จับจ้องเขาอยู่นั้นก็โผล่ออกมาจากที่ซุ่มซ่อนร่างของหญิงสาวเนื้อตัวมอมแมมเสื้อผ้าขาดกระรุ่งกระริ่งจนแทบจะปกปิดร่างกายบางส่วนไม่มิดเธอคนนั้นเดินตรงเข้ามาหากองไฟก่อนจะหันซ้ายแลขวาคล้ายกับว่ากำลังมองหาเจ้าของแคมป์เมื่อเธอมั่นใจว่าไม่เห็นใครก็คว้าเอาไม้เสียบเนื้อที่พรานถิ่นปักเอาไว้ข้างกองไฟขึ้นมากัดกินด้วยท่าทางหิวกระหายโดยไม่สนใจเลยว่าจะร้อนหรือเปล่า ภาพที่พรานถิ่นเห็นนั้นมันทำเอาเขาเกิดความฉงนสงสัยยิ่งนักเพราะในป่าลึกเช่นนี้จะมีหญิงสาวที่ไหนมาอยู่เขาจึงค่อยๆปลดปืนลงมาถือไว้ในมือก่อนจะเดินอ้อมขึ้นตลิ่งลัดตามแนวป่าเข้าไปหาอาคันตุกะผู้มาเยือนซึ่งในตอนนั้นขณะที่เดินไปพรานถิ่นเองก็ได้คาถากำบังกายไปด้วยเพราะหากว่าหญิงสาวปริศนานั้นไม่ใช่คนจะได้ไม่เกิดอันตรายแก่ตนเองข้างกองไฟนั้นหญิงสาวปริศนาก็ยังก้มหน้าก้มตากินเนื้อหมูป่าย่างยังไม่สนใจสิ่งรอบข้างซึ่งขณะนั้นเองที่พรานถิ่นเข้าไปถึงตัวเขาก็ค่อยๆเล็งปากกระบอกปืนจ่อเข้าไปที่หัวของหญิงสาวจากนั้นปากก็หยุดบริกรรมคาถาก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า เธอเป็นใคร สิ้นเสียงเท่านั้นเองหญิงสาวก็สะดุ้งโหยงสุดตัวทิ้งอาหารในมือลงพื้นดินก่อนจะหันมายกมือพนมขอร้องชีวิตด้วยอาการสีหน้าตื่นกลัว ขอโทษจ้ะฉันไม่ได้ตั้งใจขโมยอาหารของพี่ชายฉันแค่หิวแล้วก็ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วพี่อย่าทำอะไรฉันเลยนะจ๊ะหญิงสาวละล่ำละลักบอกในตอนนั้นพรานถิ่นเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อในสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเพราะว่าในชีวิตของการเป็นพรานป่าของเขานั้นประสบพบเจอกับเรื่องราวลี้ลับมามากมายไม่ใช่น้อยดังนั้นเขาจึงค่อยๆย่อตัวลงโดยที่ปืนก็ยังเล็งจับไปที่ร่างของหญิงสาวจากนั้นมือข้างหนึ่งก็กำเอาดินที่พื้นขึ้นมาบริกรรมคาถาคัดของเพื่อล้างอาถรรพ์บังตาหากว่าหญิงสาวผู้นี้เป็นบางสิ่งจำแลงมาครั้นบริกรรมคาถาจบเขาก็ซัดดินเสกเข้าใส่หน้าหญิงสาวที่นั่งร้องไห้ตัวสั่นเมื่อดินสัมผัสกับร่างกายของเธอผลปรากฏว่าทุกอย่างเป็นปกติไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นนั่นจึงทำให้เขาเชื่อได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นมนุษย์แต่เขาก็ยังไม่ไว้วางใจเท่าไหร่นักจึงเดินไปนั่งอยู่ตรงข้ามกองไฟก่อนจะเอ่ยถามหญิงสาว เธอชื่ออะไรมาจากไหนทำไมมาอยู่ในป่าลึกเช่นนี้แถมยังสภาพก็ยังกับไปฟัดกับตัวอะไรที่ไหนมา ในตอนนั้นหญิงสาวที่มีท่าทางหวาดกลัวได้แต่นั่งขดตัวสองมือก็ยังคงยกมือไหว้พรานถิ่นยังไม่วางจนกระทั่งพรานถิ่นต้องเอ่ยปลอบใจ นี่เอ็งไม่ต้องกลัวข้าหรอกข้าไม่ทำอะไรเอ็งหรอกเขาว่าพลางโยนเสื้อแขนยาวลายทหารเก่าๆให้หญิงสาวปกปิดเสื้อผ้าส่วนที่ขาดจนเห็นเรือนร่างบางส่วนที่สงวนเธอรีบคว้ามาปิดร่างกายของเธอก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ตะกุกตะกัก เออฉันชื่อเรไรจ้ะเออฉัน หญิงสาวพูดมาถึงตรงนี้ก็เกิดอาการลังเลสีหน้าของเธอดูเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและกังวล บอกมาเถอะว่าเอ็งโดนอะไรมาหรือใครจับเอ็งมาทำไม่ดีไม่ร้ายพรานถิ่นถามย้ำพลางบังปืนไว้ข้างๆเพื่อทำให้หญิงสาวคลายกังวลพลางเอื้อมมือไปคว้าเอาเนื้อหมูมาย่างใหม่บัดนี้หญิงสาวที่เห็นว่าชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่มีท่าทีอันตรายเธอจึงเอ่ยว่าฉันหนีออกมาจากหมู่บ้านหมู่บ้านของฉันเกิดเรื่องประหลาดจู่ๆหมู่บ้านที่ฉันอยู่ก็เกิดมีผีดิบออกมาอาละวาดไล่จับหญิงสาวและผู้คนบางส่วนที่เข้าไปขวางมันก็ถูกผีดิบฆ่าตายหมด ประโยคที่มันออกมาจากปากของหญิงสาวนั้นมันทำให้พรานถิ่นหันมามองเธออย่างสนใจ จริงหรือที่เอ็งว่ามาน่ะเรไร พรานถิ่นเอ่ยถาม จริงจ้าหญิงสาวพยักหน้าตอบแต่สายตาของเธอก็ยังจับจ้องไปที่เนื้อหมูป่าที่กำลังย่างส่งกลิ่นหอมฉุย แล้วหมู่บ้านของเอ็งชื่อหมู่บ้านอะไร พรานถิ่นเอ่ยถาม หมู่บ้านดอนยางจ้าเธอตอบนั่นเองคำตอบของหญิงสาวก็ทำให้พรานถิ่นหันมาจ้องมองเธออย่างเต็มตา เอ็งว่าอะไรนะเรไรหมู่บ้านดอนยางหรือหญิงสาวพยักหน้าตอบรับจากนั้นพรานถิ่นก็ถามต่อไปว่า ข้าถามอะไรเอ็งหน่อยเอ็งต้องบอกข้ามาให้หมดนะ ประโยคนั้นทำให้เรไรฉงนไปบ้างแต่ก็พยักหน้าแทนคำตอบ ก่อนที่หมู่บ้านของเอ็งจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้มีชายแปลกหน้าเข้าไปในหมู่บ้านของเอ็งหรือเปล่า แต่ใช่จ้ะก่อนหน้านั้นมีชายที่ชื่อทองปันหรือคนในหมู่บ้านของฉันยกให้เป็นหมอทองปันที่เข้ามารักษาคนในหมู่บ้านที่ล้มป่วยจนหายดีแต่หลังจากนั้นเรื่องราวแปลกๆก็เกิดขึ้นจู่ๆก็มีหญิงสาวในหมู่บ้านหายตัวไปทีละคนสองคนเมื่อชาวบ้านระวังตัวมากขึ้นหญิงสาวก็ไม่ค่อยจะออกจากบ้านหรือไปไหนมาไหนคนเดียวเรื่องการหายตัวไปแบบลึกลับก็ไม่เกิดขึ้นอีกแต่กลับกันมันมีผีดิบออกมาอาละวาดไล่ล่าจับหญิงสาวแบบโจ่งแจ้งชาวบ้านหลายคนพยายามเข้าช่วยแต่ก็ไม่เป็นผลชาวบ้านถูกผีดิบพวกนั้นฆ่าไปหลายคนครั้นจะยกครอบครัวหนีออกจากหมู่บ้านก็ไม่มีใครสามารถออกไปได้เพราะพวกผีดิบมันดักหมดแล้วเอ็งหนีออกมาได้ยังไง พรานถิ่นเอ่ยถามออกมาอย่างสงสัยแต่คำถามนั้นทำให้เธอดูมีอาการเศร้าลงไปในประกายตาคู่นั้นที่กระทบกับแสงไฟในกองนั้นมันทำให้เห็นน้ำตาที่คลอหน่วยอย่างเห็นได้ชัดก่อนที่เธอจะสะกดกลั้นข่มบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจก่อนจะเล่าออกมาว่า คืนนั้นครอบครัวของฉันตัดสินใจหนีออกจากหมู่บ้านแต่ในระหว่างนั้นก็เจอเข้ากับพวกผีดิบพ่อแม่และก็พี่ชายของฉันยอมเสียสละต่อสู้ขัดขวางพวกผีดิบเพื่อให้ฉันหนีรอดออกมาได้แต่ถึงฉันจะหนีออกมาได้พวกมันก็ยังตามฉันมาอยู่ดีฉันต้องเร่ร่อนอยู่ในป่าต้องคอยหลบคอยซ่อนตัวจากพวกมันจนกระทั่งมาเจอพี่นี่แหละจ้าพรานถิ่นตอนนี้สีหน้าของเขาดูวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัดความกังวลที่เขาคิดมาตลอดมันเกิดขึ้นจริงแต่ในตอนนี้เขาก็ยังไม่ทันได้เอ่ยอะไรออกมาจึงเอ่ยถามกับหญิงสาวต่อไปว่า เอ็งจะว่าอะไรไหมถ้าหากข้าจะขอให้เอ็งพาข้ากลับเข้าไปที่หมู่บ้านของเอ็ง พรานถิ่นว่าประโยคนั้นทำให้เรไรส่ายหัวค้านอย่างที่สุด ไม่เป็นตายร้ายดีฉันก็ไม่มีทางที่จะกลับไปที่นั่นอีก เรไรข้ารู้นะว่าเอ็งกลัวแต่ที่ข้าให้เอ็งพาข้ากลับไปที่นั่นก็เพราะว่าข้าสามารถช่วยผู้คนในหมู่บ้านของเอ็งจากผีดิบพวกนั้นได้พรานถิ่นบอก ไม่พี่ไม่มีทางสู้หรือทำอะไรพวกมันได้หรอกขนาดผู้ใหญ่คำผาที่มีอาคมแก่กล้าเป็นถึงอดีตเสือเก่าก็ยังทำอะไรพวกผีหาพวกนั้นไม่ได้เลย ในตอนนั้นที่เรไรพูดมาถึงตรงนี้ภายในความมืดของราวป่าในยามราตรีก็เกิดเสียงย่ำฝีเท้าดังแปลกแตกแว่วมาสลับกับเสียงคำรามคล้ายกับเสียงคนที่พยายามครางฮือๆออกมาซึ่งบัดนี้ปฏิกิริยาของหญิงสาวเริ่มมีอาการหวาดกลัวออกมาอย่างเห็นได้ชัดหล่อนผุดลุกขึ้นทำท่าจะวิ่งหนีแต่พรานถิ่นก็กระโจนคว้าตัวเอาไว้ได้เสียก่อน จะไปไหนมันอันตราย พวกผีห่ามันมาแล้ว นั่นนั่นเสียงพวกมันพวกมันตามมาจับตัวฉันเธอพยายามสะบัดให้หลุดจากอ้อมแขนของพรานถิ่นแต่ทว่าแรงหญิงหรือจะสู้แรงชายได้ ฟังข้านะเรไรถ้าเอ็งวิ่งเตลิดหนีเข้าป่าไปในตอนนี้มันอันตรายเกินกว่าที่จะคาดถึงเพราะป่าแถบนี้ชุมไปด้วยสัตว์ใจเอ็งฟังข้านะข้าจะไม่ยอมให้พวกผีหาพวกนั้นทำอะไรเอ็งได้ สิ้นประโยคของพรานถิ่นเท่านั้นร่างที่ครั้งหนึ่งเหมือนจะเคยเป็นมนุษย์ก็เดินโผล่ออกมาจากราวป่าสองร่างหญิงสาวเห็นเช่นนั้นก็ถอยไปยืนหลบอยู่หลังพรานหนุ่มเออนั่นแหละพวกมัน ผีห่าพวกนั้น เรไรว่าพรานถิ่นที่ตอนนี้มองปราดเดียวก็รู้ว่าผีดิบพวกนี้ถูกควบคุมด้วยใครบางคนที่มีวิชาอาคมพรานถิ่นยกปืนขึ้นบริกรรมคาถาและประทับขึ้นเล็งไปที่ร่างของผีดิบร่างหนึ่งก่อนที่จะเหนี่ยวไกออกไป กระสุนลูกปลายพุ่งเข้าอัดกลางอกของผีห่าตนนั้น ผีห่าตนนั้นหงายหลังล้มลงกับพื้นนอนชักดิ้นชักงออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะแน่นิ่งไปพร้อมๆกับร่างของมันก็มีควันสีขาวพวยพุ่งออกมาแล้วร่างนั้นก็กลายเป็นของเหลวสีดำจากนั้นพรานถิ่นก็หันปากกระบอกปืนไปยิงใส่ผีดิบอีกตัวที่เดินย่างสามขุมเข้ามาแต่นั่นยังไม่ทันที่ทั้งสองจะได้ดีใจอะไรเสียงการเคลื่อนไหวในป่าก็ดังขึ้นพรานถิ่นได้ยินเช่นนั้นก็รีบก้มลงคว้าขี้เถ้าร้อนๆในกองไฟขึ้นมาบริกรรมคาถาบังตาจากภูตผีและผู้ที่มีอาคมทั้งปวงก่อนจะหว่านไปรอบๆในอากาศ อยู่นิ่งๆนะเรไรพวกมันไม่เห็นเราหรอกพรานถิ่นว่าท่ามกลางความระทึกของหญิงสาวที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเชื่อคำของชายที่เพิ่งจะเจอกันได้มากน้อยแค่ไหนเธอได้แต่ยืนนิ่งใจสั่นสองมือเกาะแขนของพรานหนุ่มไว้เท่านั้นยิ่งแสงฝีเท้าเดินใกล้เข้ามาจากระยะหลายสิบเมตรและเข้ามาอยู่ในระยะไม่ถึงสิบเมตรท่ามกลางแสงจากกองไฟที่สลัวไปรอบๆนั้นเผยเหตุร่างของผีดิบที่น่าเกลียดน่ากลัวเดินตรงเข้ามาหาพวกเขาแต่ทว่ากิริยาของพวกมันนั้นดูคล้ายกับว่ามองไม่เห็นพวกเขาเลยพวกมันต่างเดินผ่านไปอย่างช้าๆราวกับว่าพวกเขานั้นเป็นธาตุอากาศเมื่อพวกผีดิบเดินหายไปหมดแล้วเรไรก็ทรุดตัวลงนั่งกับพื้นดินถอนหายใจออกมาอย่างโล่งใจแต่แววตาที่มีน้ำตาคลอหน่วยยังไม่จางหายก็ปล่อยโฮออกมาจนพรานถิ่นต้องนั่งลงไปใช้มือลูบหัวปลอบใจเธอ พี่จัดการกับพวกมันได้จริงๆพี่ไปช่วยคนในหมู่บ้านของฉันได้ไหมเรไรเงยหน้าที่เปื้อนน้ำตาขึ้นมาถาม ได้สิถ้าเอ็งพาข้าไปที่นั่นพรานถิ่นว่าหลังจากเหตุการณ์ปกติดีแล้วพรานถิ่นก็เดินออกไปตัดไม้มาทำหลักอาคมป้องกันไว้ทั้งสี่ทิศก่อนจะเอากระบอกไม้ไผ่ลงไปตักน้ำขึ้นมาให้หญิงสาวล้างหน้าล้างตาพร้อมกับหยิบเสื้อผ้าของเขาที่นำติดเป้มาส่งให้หญิงสาว เปลี่ยนชุดซะเสื้อผ้าเองขาดหมดแล้วคือนอนไปแบบนี้เดี๋ยวไม่สบายเอา คืนนั้นทุกอย่างไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเรไรทิ้งตัวลงนอนหนุนขอนไม้แล้วก็หลับไปแทบจะในทันทีส่วนทางด้านของพรานถิ่นเองก็ยังคงนั่งดูสถานการณ์คอยสังเกตหาสิ่งผิดปกติต่อไปในใจก็นึกหวนถึงสหายรักที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมาตั้งแต่วัยเด็กจนกระทั่งได้บวชและร่ำเรียนวิชาอาคมมาด้วยกันแต่สหายรักของเขาดันฝักใฝ่ไปในทางเดรัจฉานวิชาจนทำให้จิตใจดำดิ่งสู่ด้านมืดใช้วิชาไปในทางที่ผิดจนเขาต้องตามจัดการเพื่อไม่ให้สหายของเขาทำบาปไปมากกว่านี้เช้าตรู่ของวันต่อมาหลังจากที่ตะเตรียมข้าวของเสร็จแล้วพรานถิ่นก็ให้หญิงสาวนำทางเพื่อที่จะไปยังหมู่บ้านดอนยางชั้นแรกในการเดินทางบรรยากาศป่าที่แม้จะไม่ทึบมากนักมันกลับเงียบสงัดถ้าไม่นับยุงและแมลงหวี่แล้วก็ไม่มีสัพพสำเนียงของสัตว์อื่นเลยแม้กระทั่งนกที่ปกติมันจะส่งเสียงแว่วให้ได้ยินอยู่ไม่ขาดจากป่าโปร่งโล่งเข้าสู่ดงทึบที่ค่อนข้างอับแสงทั้งผืนดินค่อนข้างชื้นแฉะบางช่วงบางตอนเต็มไปด้วยใบไม้เน่าที่ทับถมกันมาเกือบจะครึ่งน่องแต่ละก้าวที่ย่างผ่านไปก็หวั่นใจว่าจะเหยียบเอาสัตว์มีพิษประเภทงูหรือไม่จากเช้าล่วงไปบ่ายแก่เข้าไปทุกทีปัดนี้ป่ารอบด้านนั้นเต็มไปด้วยหมอกสีขาวโพลนจางๆที่โรยตัวต่ำปกคลุมพื้นดินเรไรที่นำทางก็คอยบอกอยู่ตลอดว่าหากพ้นดงทึบนี้ไปก็จะเจอหมู่บ้านดอนยางแล้วตลอดเวลาที่เดินไปนั้นหญิงสาวที่นำทางยิ่งดูเหมือนจะเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นคล้ายกับว่าหล่อนกำลังกลัวอะไรบางอย่างจนพรานถิ่นต้องคว้าแขนเอาไว้และบอกให้เดินช้าลงขณะนี้ป่ารอบด้านนั้นขาวโพลนไปด้วยหมอกหนาเพราะเวลาใกล้ค่ำลงทุกทีและมันยิ่งน่าแปลกเข้าไปทุกขณะเพราะเสียงสัตว์ที่เงียบมาตลอดทางนั้นกลับมาร้องดังขึ้นซ้ำเสียงร้องเหล่านั้นมันดูคล้ายกับว่ากำลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดซะมากกว่าพรานถิ่นที่พยายามมองหาจุดที่จะพักกันในคืนนี้ต้องทำหน้าเครียดออกมาเนื่องจากป่าแถบนี้มันไม่มีที่ไหนจะเหมาะแก่การพักเอาเสียเลยพวกเขาทั้งสองคนต้องเสี่ยงเดินกันต่อไปในยามโพลเพลจนกระทั่งสามารถออกจากป่าทึบนั้นมาได้แต่เมื่อพ้นออกมาเท่านั้นภาพที่ปรากฏอยู่ทางเบื้องหน้าคือทางลาดลงสู่หุบในหุบนั้นมีหมู่กระท่อมน้อยใหญ่ตั้งเรียงรายกระจัดกระจายอยู่และก็ยังคงเห็นแสงไฟบอมแบมจากกระท่อมบางหลังที่ยังคงสว่างไสว เรไรนี่ใช่ไหมหมู่บ้านของเองนะพรานถิ่นเอ่ยถามเรไรพยักหน้าใช่จ้ะนี่แหละหมู่บ้านดอนยาง พรานถิ่นมองกวาดสายตาไปรอบๆภูมิประเทศที่ตั้งหมู่บ้านหมู่บ้านแห่งนี้มีทิวเขาสลับซับซ้อนเป็นประการล้อมรอบทำให้ยากแก่การเข้าถึงหากไม่เคยมามีหวังได้หลงทางข้ามเขาไปหลายลูกเป็นแน่จะไปกันตอนนี้เลยไหม เรไรหันไปถามพรานถิ่น ยังก่อนรอให้เช้าคืนลงไปตอนนี้มันอันตรายไม่รู้ว่าด้านล่างนั้นมีอะไรอยู่บ้าง พรานถิ่นบอกหลังจากนั้นเขาก็มองหาจุดที่พักกันในคืนนี้โดยเขาเลือกจุดใกล้ๆกับโคนต้นตะแบกใหญ่ก่อนจะใช้มีดถางพงหญ้าให้เตียนโล่งพอที่จะนอนได้จากนั้นก็ให้หญิงสาวจัดแจงทำที่พักส่วนเขาก็ออกไปทำเขตอาคมเพื่อป้องกันแต่ก่อนจะออกไปนั้นเขาสั่งห้ามหญิงสาวไม่ให้ก่อไฟเด็ดขาดเนื่องจากที่อยู่มันสูงอาจจะทำให้พวกเขาตกเป็นเป้าสายตาได้ ราวอึดใจต่อมาพรานถิ่นก็กลับมาซึ่งในตอนนั้นเรไรก็ยื่นข้าวห่อที่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าพร้อมกระบอกน้ำให้พรานถิ่นรับมาแกะกินหลังจากที่กินข้าวเสร็จพรานถิ่นก็กำลังทำท่าจะลุกขึ้นเพื่อเดินไปสำรวจรอบๆอีกครั้งแต่ทว่าในขณะที่กำลังจะลุกขึ้นนั้นเขาก็เกิดอาการหน้ามืดทรงตัวไม่อยู่ร่างกายมันหนักอึ้งจนต้องทรุดตัวลงกับพื้นดินในตาทั้งสองข้างเกิดอาการพร่ามัวอย่างประหลาดและในตอนนั้นเองไม่ทันที่เขาจะได้คิดว่าตนโดนอะไรและหาทางแก้ไขทุกอย่างก็ค่อยๆดับมืดลงก่อนที่สติของเขาจะสิ้นสุดไปนั้นหูของเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหลายคู่เดินตรงเข้ามาหาณกระท่อมหลังเล็กๆที่อยู่ภายในหมู่บ้านกลางหุบเขาภายในกระท่อมหลังนั้นมีแสงไฟสว่างบอมแบมจากตะเกียงลานที่ตั้งอยู่กลางกระท่อมภายในกระท่อมหลังนี้มีชายหนุ่มกับหญิงสาวและชายฉกรรจ์อีกสามสี่คนกำลังยืนมองร่างของใครบางคนที่ถูกมัดตรึงเอาไว้กับเสาร่างนั้นมันคือร่างของพรานถิ่นที่บัดนี้กำลังค่อยๆลืมตาขึ้นในหัวของเขาหนักอึ้งสายตาที่พร่ามัวพยายามเพ่งมองไปยังเบื้องหน้าอึดใจใหญ่ทีเดียวภาพที่มองจึงค่อยๆชัดขึ้นเท่านั้นเองภาพที่เห็นนั้นทำเอาพรานถิ่นถึงกับกัดฟันกรอดด้วยความโกรธเพราะภาพนั้นมันคือภาพของหญิงสาวที่เขาเคยช่วยไว้หรือเรไรนั่นเองที่ยืนคู่กับชายหนุ่มที่เขาตามหานั่นคือทองปัน พรานถิ่นเค้นเสียงพูดออกมาอย่างยากลำบากเพราะยังคงมีอาการมึนหัวอยู่ก่อนจะหันไปทางเรไรพร้อมกับส่งสายตาที่สงสัยและโกรธไปยังเธอไอ้ถิ่นเอ็งคงตกใจสินะที่เห็นภาพแบบนี้ ชายหนุ่มที่ชื่อทองปันบ้าแล้วเอ่ยต่อ มันก็นานมาแล้วนะที่เอ็งคอยติดตามข้าเพื่อที่จะขัดขวางข้าข้าเองก็หนีมาโดยตลอดแต่ครั้งนี้ข้าเองก็เบื่อที่จะหนีแล้ววิชาที่ข้าร่ำเรียนมาเอ็งรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ใช่แค่สามารถควบคุมภูตผีวิญญาณได้มันทำให้ข้าสามารถควบคุมจิตใจของผู้คนได้ด้วยดูสิคนในหมู่บ้านนี้รวมถึงภูตผีต่างก็ตกอยู่ในอำนาจของข้าหมดถ้าเอ็งฉลาดสักนิดเอ็งก็ควรจะใช้จิตของเอ็งเพ่งดูว่านางเรไรคนสวยถูกข้าควบคุมเพื่อไปหลอกล่อให้เอ็งมาที่นี่เพื่อให้ข้าจัดการกับเอ็ง นายทองปันว่าพรานถิ่นที่ตอนนี้พยายามใช้คาถารูดเชือกเพื่อปลดพันธนาการจากเชือกที่มัดตัวเขาให้หลุดพ้นแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะเชือกเหล่านั้นมันถูกอาคมป้องกันกำกับเอาไว้ นี่ไอ้ทองปันถ้าเอ็งกลับใจในตอนนี้มันก็ยังไม่สายไปนะเว้ยเอ็งใช้วิชาอาคมในการสร้างบาปสร้างกรรมมาเยอะแล้วถ้าขืนเอ็งทำแบบนี้ต่อไปมันจะนำพาเอ็งไปสู่หายนะได้เอ็งจำที่หลวงปู่เคยสอนไว้ไม่ได้หรือ พรานถิ่นว่า <laughs> คำสอนของไอ้โหลนนั่นมันทำให้เอ็งมีกินได้หรอวะเอ็งดูข้าตอนนี้สิมีทั้งเงินทองและอำนาจอยากได้อะไรก็แค่ดีดนิ้วก็เท่านั้นแล้วดูเอ็งสิมีวิชาอยู่กับตัวแท้ๆยังเที่ยวหาของป่ากับรับจ้างเขากินไปวันๆเมื่อไรจะรวยกับเขาสักทีแล้วอีกอย่างนะเอ็งก็เลิกพร่ำได้แล้วเอาเวลาต่อจากวินาทีนี้ไปเตรียมใจตายเถอะข้าจะดูดเอาวิชาของเอ็งทั้งหมด พูดจบนายทองปันก็เดินตรงเข้ามายืนอยู่ตรงหน้าของพรานถิ่นพร้อมกับพนมมือท่องคาถาสูบของทางด้านของพรานถิ่นที่เห็นเช่นนั้นก็พยายามคิดหาทางแก้สายตาก็เหลือบมองไปทั่วทั้งกระท่อมเพื่อหาย่ามของตนครั้นแล้วก็เห็นว่าย่ามนั้นถูกวางไว้ที่มุมกระท่อมเขาเพ่งสายตาไปที่ย่ามจากนั้นก็ได้คาถาปลุกบางอย่างในใจอย่างรวดเร็วซึ่งทางด้านของนายทองปันที่บัดนี้นั้นได้คาถามาถึงขั้นตอนที่จะต้องสูบวิชาแล้วเขาก็เอื้อมมือทั้งสองข้างมาจับที่หัวของพรานถิ่นจากนั้นก็เริ่มไล่คาถาต่อแต่ทว่าในตอนนั้นที่คาถาสูบวิชากำลังจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง เฮ้ยเสียงอึกกระทึกพร้อมๆกับการปรากฏของร่างดำทะมึนของสัตว์สี่เท้าขนาดใหญ่ตรงมุมกระท่อมนายทองปันชะงักพร้อมกับมองไปทางนั้นก็ถึงกับหน้าถอดสีเพราะมันคือร่างของควายธนูที่บัดนี้พุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วโดยที่เขาไม่ทันได้ตั้งตัวนายทองปันร้องขึ้นสุดเสียงพร้อมๆกับร่างของควายธนูพุ่งเข้าอัดกระแทกร่างอย่างแรงกระท่อมฝาฟากนั้นเกิดพังไปเป็นแถบพรานถิ่นรีบไล่คาถาแก้อาคมกับเชือกและคลายออกจนสำเร็จก่อนจะวิ่งไปขวายามแต่ถ้าว่าถูกแต่ใดกับชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นที่ในมือมีอาวุธขวางทางเอาไว้พรานถิ่นเห็นเช่นนั้นก็รีบไล่คาถาณจังงังมันเป็นผลทำให้เรไรและกลุ่มชายฉกรรจ์ยืนแข็งทื่อไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้จากนั้นเขาก็รีบวิ่งไปคว้าย่ามเอาขึ้นมาสะพายแล้วกระโดดลงจากกระท่อมเพื่อตามไปจัดการกับนายทองปันด้านหนึ่งไม่ห่างจากกระท่อมหลังนั้นไม่ไกลนักเสียงอึกกระทึกของควายธนูที่กำลังต่อสู้กับนายทองปันอยู่นั้นเมื่อพรานถิ่นตามไปเจอก็พบเข้ากับควายธนูอีกตัวร่างของมันเป็นสีแดงเรืองกำลังต่อสู้กับควายธนูของเขาโดยที่มีนายทองปันกำลังยืนดูอยู่เขาเหลือบมาเห็นพรานถิ่นก็แสดงสีหน้าโกรธออกมาพร้อมกับเดินตรงเข้ามาหาอย่างรวดเร็วพร้อมกับเสกคาถาธนูมือเช่นเดียวกันกับพรานถิ่นเมื่อทั้งสองเดินเข้าหากันได้ในระยะพอควรต่างก็ซัดหมัดธนูมือเข้าใส่กันอย่างดุเดือดเช่นเดียวกันกับควายธนูที่กำลังห้ำหั่นต่างฝ่ายต่างงัดสารพัดวิชาเข้าต่อสู้กันท่ามกลางการต่อสู้นั้นเหล่าบรรดาชาวบ้านที่แตกตื่นต่างวิ่งหนีลงจากกระท่อมไปรวมตัวกันที่อีกฟากหนึ่งของหมู่บ้านนายทองปันก้มลงกำดินกรวดที่อยู่ใต้เท้าขึ้นมาเสกให้หินเหล่านั้นกลายเป็นลูกไฟพุ่งเข้าหาพรานถิ่นทางด้านพรานถิ่นเห็นเช่นนั้นก็ก้มลงกำหินกรวดขึ้นมาเสกเช่นกันลูกไฟของทั้งสองพุ่งเข้าประทะกันอย่างรุนแรงจนเกิดเสียงระเบิดสถานหวั่นไหวไปทั่วทั้งบริเวณการต่อสู้ด้วยวิชาอาคมของทั้งสองฝ่ายนั้นกินกันไม่ลงนายทองปันจึงบังคับควายธนูหันมาพุ่งเข้าใส่พรานถิ่นแทนในตอนนั้นพรานถิ่นที่ไม่ทันจะได้ตั้งตัวก็โดนควายธนูพุ่งชนอย่างเต็มแรงจนร่างกระเด็นลอยไปอัดกับเสากระท่อมหลังหนึ่งอย่างแรงจนลงมานอนกระอักเลือดกับพื้นควายธนูของนายทองปันพุ่งเข้าซ้ำแต่ทว่าพรานถิ่นเรียกควายธนูของตนเข้ามาขวางเอาไว้ได้เสียก่อนพร้อมกับไล่คาถาทำลายควายธนูที่พระอาจารย์ของเขาสอนให้แรงประทัดของสัตว์อาคมทั้งสองดังสนั่นพร้อมกับฝุ่นควันตลบอบอวนไปหมดเมื่อฝุ่นควันจางลงก็ไม่ปรากฏเงาร่างของสัตว์อาคมทั้งสองแล้วนายทองปันเห็นเช่นนั้นก็กัดฟันกรอดเพราะควายธนูที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์อาคมที่จัดการยากที่สุดในบรรดาสัตว์อาคมทั้งหลายนั้นบัดนี้ถูกเพื่อนรักเพื่อนแค้นทำลายลงไปเสียแล้ว ไอ้ทิน วันนี้ข้าจะจัดการแกและเอาวิญญาณแกมาเป็นทาสข้าให้ได้ พูดจบทองปันชักมีดอาคมที่เอวออกมาพลางวิ่งเข้าหาพรานถิ่น พอเถอะไอ้ทองปันกลับตัวซะตอนนี้ก็ยังไม่สายนะเว้ยพรานถิ่นร้องห้ามแต่ก็ไม่เป็นผลนายทองปันที่ตอนนี้เลือดขึ้นหน้าสุดขีดพยายามที่จะเอาชีวิตของอีกฝ่ายให้ได้ทางด้านพรานถิ่นที่ได้รับบาดเจ็บจากควายธนูพุ่งชนได้แต่ตั้งท่ารับเท่านั้นบางจังหวะก็สวนกลับด้วยหมัดธนูมือหลายครั้งที่มีดอาคมเฉือนเข้ากินเลือดกินเนื้อจนได้รับบาดแผลไปทั่วทั้งร่างจนเลือดไหลโสมกายนายทองปันได้จังหวะหนึ่งแทงมีดเข้าที่หน้าอกของพรานถิ่นจนมิดด้ามส่งผลให้ร่างของพรานถิ่นชะงักทรุดตัวลงนั่งกับพื้น <laughs> เอ็งต้องเป็นทาสของข้าไปชั่วกับชั่วกันพูดจบนายทองปันก็ใช้มือข้างหนึ่งจับที่หัวของพรานถิ่นก่อนจะได้คาถาสูบวิชาอีกครั้งนั่นเองมันยังส่งผลให้ร่างกายของพรานถิ่นเกิดอาการสั่นไหวพร้อมๆกับอักขระเลขจันทร์บนตัวของเขาค่อยๆเคลื่อนออกจากตัวขึ้นไปตามศีรษะและไปตามแขนของนายทองปันพรานถิ่นพยายามฝืนสู้เพื่อไม่ให้อาคมของตนออกจากตัวเพราะถ้าหากอาคมออกจากตัวหมดเมื่อไรชีวิตของเขาคงดับสูญเป็นแน่การยื้อเป็นอย่างนั้นอยู่หลายนาทีจนกระทั่งเสียงหนึ่งอันคุ้นเคยก็ดังขึ้นมาในหัวมันเป็นเสียงของพระอาจารย์ที่สั่งสอนวิชาให้แก่เขา ไอ้ทินเอ็งตั้งจิตให้มั่นและว่าพระคาถาถอนเสมา พรานถิ่นได้ฟังเช่นนั้นก็เอื้อมมือข้างหนึ่งไปคว้าข้อมือของนายทองปันและหลับตาตั้งจิตให้สงบนิ่งก่อนจะเริ่มว่าพระคาถาถอนเสมาด้านนายทองปันที่ตอนนี้รับรู้ว่าตนกำลังจะถูกอีกฝ่ายถอนอาคมออกจากตัวก็ทำท่าจะสะบัดมือออกจากพรานถิ่นแต่ทว่ามันกลับมีพลังอำนาจลึกลับตรึงเขาไว้ไม่ให้ขยับตัวได้แม้เขาจะพยายามงัดวิชาทั้งหมดออกมาแก้ไขก็ไม่สามารถแก้ไขได้พรานถิ่นผุดลุกขึ้นยืนเปลี่ยนจากจับข้อมือของนายทองปันมาจับศีรษะแทนบัดนี้อักขระเลขจันทร์ที่เนื้อตัวของนายทองปันเริ่มแตกสลายเป็นไอสีดำลอยออกจากร่างทีละน้อยจนกระทั่งหมดท่ามกลางเสียงร้องอย่างตื่นกลัวของนายทองปันเพราะเขารู้ดีว่าหากอาคมออกจากตัวเขาหมดเมื่อไรเหล่าบรรดาภูตผีวิญญาณร้ายและของต่างๆจะย้อนกลับเข้าหาตัวของเขาและเมื่อคาถาถอนเสมาบทสุดท้ายจบลงร่างของนายทองปันก็จะทรุดลงกับพื้นดินเช่นกันพร้อมกับแสดงอาการละล่ำละลักออกมาเพราะบัดนี้เหล่าของต่ำทั้งหลายและภูตผีต่างล่องลอยมาล้อมตัวของนายทองปันไว้ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าทำอะไรข้า ข้าเป็นนายของพวกแกนะบุ้ยเสียงของนายทองปันร้องออกมานายทองปันหาได้หยุดสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นได้ทั้งของต่างๆและภูตผีปีศาจต่างพุ่งเข้าร่างของเขาภาพที่อยู่ตรงหน้าของพรานถิ่นนั้นดูมันช่างสุดแสนเวทนาเพราะร่างของนายทองปันกำลังมีแผลผุพองและน้ำเลือดน้ำหนองขึ้นตามตัวเนื่องจากถูกของกินตัวซ้ำเขายังอาเจียนหนอนออกมามากมายที่ปนเลือดปนของเน่าออกมาจนพรานถิ่นต้องถอยห่างนายทองปันนอนดิ้นทุรนทุรายทรมานอยู่อย่างนั้นหลายอึดใจก่อนที่จะแน่นิ่งไปในสภาพสุดเวทนาทางด้านพรานถิ่นเองที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนั้นก็ทรุดตัวลงกับพื้นก่อนที่จะสลบไป รุ่งเช้าวันต่อมานั้นพรานถิ่นก็สะลึมสะลือตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่ภายในกระท่อมหลังหนึ่งโดยมีหญิงสาวที่ดูคุ้นหน้าคุ้นตากำลังเช็ดตัวให้เขาอยู่ เดเรไรเขาพึมพำออกมาอย่างยากลำบากเขาพยายามยันกายลุกขึ้นพลางกวาดสายตามองไปรอบๆโดยหาได้สนใจคำทัดทานของหญิงสาวเพราะตอนนี้เขาไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นเมื่อเขาเปิดประตูกระท่อมออกมาก็เห็นผู้คนจำนวนหนึ่งทั้งชายและหญิงนั่งเฝ้าอยู่หน้ากระท่อมและเมื่อผู้คนจำนวนนั้นเห็นเขาต่างก็เดินเข้ามาหา ฟื้นแล้วละไอ้หนุ่ม ชายคนหนึ่งที่ดูท่าทางจะเป็นหัวหน้าชาวบ้านเอ่ยปากทักพรานตินพยักหน้าแทนคำตอบก่อนจะเดินลงไปหาซึ่งในตอนนั้นชาวบ้านหลายคนต่างพากันยกมือไหว้ท่วมหัวจนทำให้พรานถิ่นเกิดความฉงนใจก่อนที่จะได้รับฟังเรื่องราวจากผู้นำหมู่บ้านว่านายทองปันผู้ที่พรานถิ่นจัดการไปเมื่อคืนนั้นเข้ามาที่นี่แล้วใช้วิชาอาคมควบคุมผู้คนหากใครแข็งข้อหรือไม่เชื่อฟังเขาก็จะส่งผีดิบเข้าไปจัดการบ้างหรือไม่ก็ทำของใส่จนตายพวกชาวบ้านต้องตกอยู่ในความทุกข์ระทมมาแรมเดือนจนกระทั่งเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่พรานถิ่นได้จัดการกับนายทองปันที่ทำให้ชาวบ้านหลุดพ้นจากอำนาจชั่วร้ายมาได้พรานถิ่นได้ฟังแล้วก็มองหน้าเหล่าชาวบ้านด้วยความยินดีแต่อีกในใจก็ยังคงภาวนาคาถาเปิดตาที่สามเพื่อมองดูชาวบ้านเหล่านี้เป็นคนจริงๆหรือมีอำนาจใดควบคุมอยู่หรือไม่แต่เมื่อเพ่งมองดูดีๆทุกอย่างปกติเขาจึงคลายความกังวลใจลงได้บ้างพลางเหลือบกลับไปมองเรไรที่ยืนนิ่งทำหน้าเศร้าอยู่ที่ข้างบันไดขึ้นกระท่อม อีนางเรไรมันถูกไอ้คนชั่วใช้มนตราควบคุมไปหลอกเองมาเรื่องนี้พวกข้าเป็นพยานได้ว่ามันไม่ได้ตั้งใจ นายบ้านว่าในข้อนั้นผมไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรหรอกครับนายบ้าน พรานถิ่นว่าหลังจากเหตุการณ์สงบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพรานถิ่นก็ขอพักรักษาตัวอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนั้นอีกระยะหนึ่งโดยมีเรไรคอยดูแล
เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงาน กราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคย สำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ